สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอความรู้ดีๆ เกี่ยวกับ Sustainable Logistics and Supply Chain Management นะคะ ค่ะสำหรับเรื่องในคลิปนี้นะคะ นั่นก็คือ Sustainable Development Goals หรือเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้ง 17 เป้าหมาย เพื่อให้แน่ใจว่าโลกจะดีขึ้นภายในปี 2573 ค่ะ โดยเป้าหมายเหล่านี้นะคะ คือการเรียกร้องให้มีการดำเนินการเพื่อยุติความยากจน ปกป้องโลก และทำให้ทุกคนมีความสงบสุข และมีความมั่งคั่งค่ะ ค่ะสำหรับเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ มีแนวทางและเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับทุกประเทศ เพื่อให้สอดคล้องกับลำดับความสำคัญในการพัฒนาของตนเองค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราได้ยกตัวอย่างมา 2 เป้าหมาย จะมีอะไรบ้าง ไปติดตามรับชมกันค่ะ
ค่ะสำหรับเป้าหมายที่ 4 Quality Education คือ สร้างหลักประกันว่าทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุม และเท่าเทียม และสนับสนุนโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิต เราไปดูเป้าประสงค์ที่ยกตัวอย่างกันค่ะ 1. ให้ชายและหญิงทุกคนเข้าถึงการศึกษาวิชาเทคนิค อาชีวศึกษา อุดมศึกษา รวมถึงมหาวิทยาลัย ที่มีราคาที่สามารถจ่ายได้ และมีคุณภาพภายในปี 2573 ค่ะ เป้าประสงค์ต่อมานะคะ เพิ่มจำนวนครูที่มีคุณภาพ รวมถึงการดำเนินการผ่านทางความร่วมมือระหว่างประเทศ ในการฝึกอบรมครูในประเทศกำลังพัฒนา เฉพาะอย่างยิ่งในประเทศพัฒนาน้อยที่สุด และรัฐกำลังพัฒนาที่เป็นเกาะขนาดเล็กภายในปี 2573 สำหรับเป้าหมายที่ยกตัวอย่างต่อมานะคะ เป้าหมายที่ 14 Life Below Water คืออนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากมหาสมุทรทะเล และทรัพยากรทางทะเล และทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เราไปดูเป้าประสงค์ที่ยกตัวอย่างกันค่ะ เป้าประสงค์แรกนะคะ คือ ป้องกันและลดมลพิษทางทะเลทุกประเภทอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะจากกิจกรรมบนแผ่นดิน รวมถึงเศษซากขยะในทะเลและมลพิษจากธาตุอาหาร ภายในปี 2568 สำหรับเป้าประสงค์ต่อมานะคะ คือเพิ่มพูนการอนุรักษ์และการใช้มหาสมุทรและทรัพยากรเหล่านั้นอย่างยั่งยืน โดยการดำเนินการให้เกิดผลตามกฎหมายระหว่างประเทศตามที่สะท้อนใน UNCLOS ซึ่งเป็นกรอบทางกฎหมายสำหรับการอนุรักษ์และการใช้มหาสมุทรและทรัพยากรเหล่านั้นอย่างยั่งยืน ตามที่ระบุในย่อหน้าที่ 158 ของเอกสาร The Future We Want
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ 2 เป้าหมายที่มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆที่มาติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ